สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอ พระหลวงปู่ทวดนะครับผมวัดบางนอนนะครับ รุ่นเศรษฐี9ชั้นนะครับ นี่ออกแบบมีลักษณะคล้ายๆกับหลวงปู่ทวดหลังเตารีดเลยนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ นี่จำนวนสร้างน่าจะเป็น999องค์นะครับ นี่ส่วนด้านหลังมีลักษณะเรียบนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับจัดสร้างโดยเนื้อทองผสมนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงปู่ทวดนะครับ กลมคมชัดนะครับ ผิวพรรณนะครับเรียบตึงแต่ว่าพระหล่อนะครับก็ต้องมีรอย ตะปุ่มตะป่ำบ้างนะครับ นี่ ความคมชัดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นรอยมวลสาร ที่หล่อติดขาดมั่งเกินบ้างนะครับ นี่อยู่ในฐานบัว2ชั้นนะครับ นี่มีเม็ดเนื้อเกินไปธรรมชาติด้วยนะครับ นี่ ส่วนพื้นนะครับมีความเรียบตึงนะครับผม นี่บริเวณข้างหูหลวงปู่ทวดตรงนี้นะครับจะตอกโค้ดเป็นยันตัวหนึ่งนะครับ นี่ ส่วนนั้นบนนะครับแหลมลักษณะคล้ายเตารีดนะครับ นี่ส่วนข้างฝั่งนี้ก็จะตอกโค้ดตัวนะนะครับ นี่ข้างหูหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับ นี่ ส่วนพื้นนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่นะครับด้านหน้านะครับ นี่ใบหน้านะครับ ตรงนี้จะพิเศษนะครับมีหัวมี รอยบล็อกแตกเป็นขีดด้วยนะครับนี่ เอกลักษณ์นะครับแปลกตาเลยนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังเรียบนะครับมีรอยแต่งตะไบให้เกิดความเรียบร้อยนะครับตะไบเนื้อเกินนะครับ นี่ ผิวพรรณผ้าหล่อก็ต้องมีรอยตะปุ่ม เป็นรอยหล่อไม่เต็มอยู่บ้างนะครับ นี่ร่องรอยการแต่งตะไบแล้วก็การหล่อติดไม่เต็มนะครับ เป็นหลุมเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ตรงนี้จะตอกโค้ดคำว่าทวดนะครับผม นี่บริเวณด้านหลังด้วยนะครับ นี่ ส่วนด้านล่างนะครับ นี่ด้านล่างของรุ่นนี้นะครับ นี่พระหล่อเป็น2ชั้นนะครับด้านล่างจะตอกหมายเลขแล้วก็โค้ดคำว่าบางนอนอยู่ด้วยนะครับ เหมือนองค์นี้ก็หมายเลข524นะครับแล้วก็ตอกโค้ดคำว่าบางนอนนะครับ นี่ มีรอยแต่งตะไบให้เกิดความเรียบร้อยนะครับ นี่หลวงปู่ทวดรุ่นนี้ก็มีความชัดเจนนะครับแล้วก็มีการตอกโค้ดที่หลายจุดนะครับป้องกันการปลอมแปลงได้อย่างดีมากเลยนะครับ จำนวนสร้างผมว่าน่าจะมี999องค์นะครับ ชื่อรุ่นก็ดีนะครับรุ่นเศรษฐี9ชั้นนะครับผม นี่นะบูชาน่าสะสมมากนะครับราคาเล่นหานะครับถ้าสวยๆนะครับก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับ นี่น่าบูชาน่าสะสมมากนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าจะนำพระเครื่องดีดังๆของจังหวัดชุมพรนะครับ จังหวัดระนองนะครับรวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับผม นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับสามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ นี่ไว้พบเจอคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ